สวัสดีมากครับตอนเย็นของวันพุธนะครับวันนี้วันที่ 26 สิงหาคมนะครับ 2563 ชุดนี้ครับที่ผมไลฟ์เมื่อวานนะ กี่ตัวพี่โชค
10 ตัวครับผม
10 ตัวครับตัวละ 8,700 นะครับที่ว่าบอกว่า 8,700 ใน 10 ตัวนี้มีตัวผู้อยู่ 1 ตัวนะครับ หลักๆก็จะเป็นตัวเมียล้วนๆนะครับ
ตัวผู้หนึ่งตัว
ตัวผู้มันหายากหน่อยเนาะแล้วมันก็แพงกว่าตัวเมีย นี่ครับ ราคานี้ก็จะได้ตัวประมาณนี้นะครับ
ตัวผู้ตัวมีอะไรมาต้องพอ
ครับ ตามระยะของเราไปตำบลกุดชุมอำเภอกุดชุมจังหวัดยโสธรนะครับ แบบนี้ไม่เต็มรถครับ ยังใส่ได้อีกนะครับ แบบนี้ยังใส่ได้อีกครับนี่ ให้ดูกันนะพี่น้องที่เขาคัดออกเมื่อวานแยกมาคัดไซส์ไว้ให้
ประ
8,700 บาทครับ กินเก่งแน่ๆ
มา 13 ตัวเต็ม
13รุ่นนี้13ตัวใส่ได้
ครับ13 14ตัวครับ
เต็มนะ นี่นะครับดูรถดูคอกรถเขานะครับ ทำมาตรฐานนะครับ กว้างขวางดำเนินการโดยพี่นำโชคครับอ้าวไล่ขึ้นเลยครับพี่นำไปแล้ว
ไม่ต้องไล่ครับขึ้นเองครับ
ไม่ต้องไล่ก็ขึ้นเองครับ เอาไปจริงๆเนี่ย
ไป ไป ขึ้นเอง
ไปครับ10 ตัว
ไม่ต้องไล่
เดี๋ยวขอดูหน่อย ใส่ได้อีก3
3 ตัว
นี่ครับ ไปแล้วนะครับเลี้ยงเป็นแถวนี่นะครับกินเก่งนะครับไปขึ้นไปก็กินหญ้าเลย หญ้านี่เขาลักของใครมาไม่รู้นะ
ง่ายๆทีมงานม่วง
เขาลักมาครับหญ้าเนี่ย ใส่ได้อีก3นะครับ ไปตำบลกุดชุมอำเภอกุดชุมจังหวัดยโสธร เคลื่อนย้ายโดยพี่นำโชคโค้งอุไรครับผม ค่ารถนะครับค่ารถ เต็มเต็มก็ 9,000 ครับค่ารถนะครับ ค่ารถประมาณ 9,000 นะครับ ถ้าใส่แบบนี้ก็ต่อรองราคากับเขาอีกทีหนึ่งก็ได้นะครับต่อรองได้ครับ
ใส่ไม่เต็มก็ลดให้
มีอะไรกลับไหม
ไม่น่าจะมีวันนี้
ไปกลับ
ไปกลับเฉยๆ
เฉยๆได้เลยนะครับนี่ ไปกลับเฉยๆเลย แล้วเมื่อเช้าไปคันนี้นะครับคันนี้ก็ไปที่ไหนครับ
ไป สะอะไรวะสะพุง
วังสะพุง
วังสะพุง
เมื่อเช้าก็ไปลงที่วังสะพุงมานะครับ14 ตัวรุ่นนี้นะครับรุ่นเล็กกว่านี้นะครับ14 ตัว 6,000 กว่า 7,000 กว่านะครับ นี่ครับปิดท้ายอย่างดี
ไม่ต้องก็ตบ
<laughs> ไปวังสะพุงมาแล้วนะครับชุดที่เล็กๆนะครับชุดวัวเล็กที่สุดอะที่ผมถ่ายเมื่อวานนะครับอันนั้นไปแล้วเมื่อเช้า ไปส่งแล้วนะครับแล้วก็กลับมาเอาชุดนี้10 ตัวไปยโสธรครับผม รู้เส้นทางไหมรู้หรือยัง
รู้ครับ
ตรงอย่างเดียวหรือยังไงครับพี่
ไป น้ำหนาวขอนแก่น
หนาวขอนแก่น ไหนครับ เข้าไหนครับ 101
ร้อยเอ็ด แล้วก็ยโสถึงเลย
แล้วก็ยโสธรเลย
ครับผม
ใช้เวลาประมาณกี่ชั่วโมงครับ
7-8 ชั่วโมงนะครับ
อ๋อ
กลับไปนอนไปกลับไปนอนไปกลับไปนอน
แบบนี้สบายนะครับไม่ต้อง
กลับไป
มันไม่แน่น
ไม่แน่นไม่ต้องจอดดู
ไม่แน่นก็ไม่ต้องจอดปล่อย ง่วงนอนตรงไหนก็จอดนอนก่อนได้ครับเอาฟางเอาอะไรไปสักหน่อยสเบียงไปให้วัวบ้าง
แล้วใส่ฟางไปอีกก้อนหนึ่งครับ
ใส่ฟางอีกหนึ่งก้อน
ครับผม
อ๋อเอาฟางที่ไหนครับ
ใส่ฟางไว้ให้กิน กลับไปเอาที่บ้านครับ
โอ้โหไม่ซื้อในตลาดบ้างเลยไม่อุดหนุนตลาด
เอาซื้อก็ได้ครับ
โอ้ย
ซื้อก็ได้
พี่มัดข้างล่างยังไม่ได้แก้นะ
ครับผม
เขามัดแผงไว้ข้างล่างไม่ได้แก้ พี่เปิดหน่อยผมออกหน่อยแป๊บเดียวพี่ขอบคุณครับนี่ครับคอกวัวมาตรฐานนะครับ รถคอกรับจ้างได้คิดง่ายๆก็กิโลเมตรละ15 บาท เนาะแล้วก็ ลดหย่อนผ่อนกันอีกลดกันอีกทีนะครับลดราคาได้ คิดราคาเต็มกิโลเมตรละ15 บาท ดูดิดูเขากินสิ นี่
ยาทีมงานม่วงขโมยมา ยาขโมยมา
ยาฟรีซะด้วย
ยาฟรี
เอาดูครับนี่
ครับ
กินแล้วทุกตัวนะครับชุดนี้โตสักหน่อย นี่ครับเผาร้อยอย่างดีรถมาตรฐานครับไม่ต้องกลัว ของพี่น้ำโชคนะครับเดี๋ยวผมจะลงเบอร์ไว้ให้ รับจ้างทั่วไทยด้วยไปหมดใช่ไหมพี่ รับจ้างทั่วไทยนะครับรถคันนี้ <laughs> ขนส่งโดยพี่น้ำโชคครับ อันนี้ไว้เท่านี้ครับผมฝากติดตามด้วยครับ ชุดนี้ลงทุนน้อยๆกำไรแน่นอนครับผม